สวัสดีครับพบกับผม KNP TV นะครับ แล้วก็พบกับ game Overwatch นะครับมาดูกันเลย
ยังไม่เข้าที่ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอบสอง
ทำไมมาจอดำเลยอ่ะ
ก็โหลดอยู่ไงพี่ นี่มาละ
Prepare to defend
ไอ้ยา ดูดิมี
เล่นต่อ
เอาจริงดิเนี่ย carry โคตรฮันโซฮะโชว์ไปเลย ไม่รู้เก็บกดมานานสงสัยเลยชอบ คือจริงๆใจในใจตัวเองนั้นชอบเล่นธนูอยู่แล้วไง แต่ว่าเล่นฟาคายไปเล่นจอยไงแม่งเก็บกดยิงธนูไม่โดน <laughs> เลยเล่นธนูซะเลย
เลเวล1บอกเชี่ยมีเลเวล1ด้วยป่ะ ยังไงดียังไงดีฝั่งนู้นบอก
ไม่เกี่ยวหรอกรอบที่ผมเล่นก็เวล1เหมือนกันนะโอ้เพื่อนมีคนเวล80มาจากไหนไม่รู้ครับหลุดมาจากไหนไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เวลเยอะแล้ว
นี่ไม่มีใครสนใจทุกคนอยากเล่น damage เราต้องเป็น damage แต่เราเล่น defense
<laughs> ไม่ไรป่วนได้ก็ได้ ครับ
With every death comes honor.
แพ้ไปตาแรกเอาฮา
With honor,
ที่แค่ฟื้น
redemption.
Defense รอบนี้ defense ได้แค่ที่เดียวก็วัดกันนะฮะ อ๋อ โชว์ ฝั่งตรงข้ามเราไม่รู้ทีว่าเป็นตัวอะไร ดูก่อนว่าในนี้เขามีใคร มั่ง
It is time to act.
มีโซเยอร์ อุ้ย กูไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว อืด
ทีมนู้นยังไม่เข้าเลย
ไปแล้ว
Attackers
ไปแล้ว
Stop the payload.
อ้าว stop กันนะ
เราไม่บูนะเราตั้งป้อมนะ
ตาย <laughs> อุ้ยชี้เชี่ยโอ้ยอยู่สูงอะ โอ้ยใครมาเล่นหลังเนี่ยโอ้ข้างบนพี่ข้างบน โซเยอร์อยู่ข้างบนอ่ะ อ๋อมันขึ้นขบวนแล้ว โอ้มันแอบมาข้างๆได้ไงเนี่ย
Start over at the beginning.
โหทีมเราป้อมสองเลยโหดจริง ป้องโคตรป้องกัน ระวังโดนตุยนะ ตุยหลัง
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย มันมีตัวแทงดีอ่ะ
So predictable.
โอ้ยเชี่ยช่วยด้วย ไม่มีใครเลยเหรอ แล้ว
เออตัวแทงมันเล่นดีตัวแทงนั้นอ่ะ
ไม่กล้าเล่นแทงเท่าไหร่อะ โอ้โหทีมเรา
Never surrender.
มีดิฟ เดฟเยอะนะเนี่ยแต่ หายไปไหนหมด
ตาย
เพราะว่าพี่น่าจะปรับเปลี่ยนเกิน <laughs> ตอนนี้เกิดสภาพการ
เฮ้ย เปลี่ยนอะไรคิวอยู่นี่ไง
อ๋อ
step นี้ไม่มีหรอกปรับเปลี่ยนอ่ะพี่มันระดับเทพ
โอ้โห
พุ่งเฮ้อ
The wolf marks his prey.
หนีหนีสัตว์หนี กลัวกูสิตายแล้วเห็นไหมบอกแล้วระดับนี้ไม่ต้องกลัว
มันเข้าไปไหนๆแล้วเนี่ย มันพี่ระวังหลังเลยนะ
เฮ้ย โอ้ sniper อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอโรมา
4 3
ตาย
โอ้ยสัตว์เสือกยิงไม่แม่น <laughs> sniper ไก่เสือกยิงกูไม่โดน
อยู่ไหนวะ
แต่พอกูกันเสือกยิงไม่โดน
ไปแล้ว
Better.
ไปล่ามัน
เฮ้ย อยู่ไหนเฮ้ย
สองนาที
ไลเฟิลอุ้ยอุ้ยตายแม่งใครมายิงข้างล่างฟ้ากำลังวัดดวงกันอยู่ ได้หรือไม่
อืม เออที่กูโค้งเลยสัตว์
I must redeem myself.
เราถ่วงไม่ได้เหลืออีก1 นาทีอย่าให้มันเข้าใกล้ ต้องยิงต้าน
ตายซะ
มีคน
ตาย
มันมีไอ้ พารา ชื่อยังไงอะ
ตายสอง
ชื่อยังไงยา มันยิงมาจากไหนอะ
เอลิเมต6อยู่6อยู่
แม่งยิงแม่งเลย
6ตายซะอยู่แล้ว
ดูให้โดนสักกี่คน ไม่ตายสักคนเลยฮะสุดยอด
เปลี่ยนตัวเหอะเชื่อพี่ ไม่หล่อจริง หล่อจริงต้องฆ่าต่อเนื่อง
เกือบตาย
See through the wolf's eyes.
ตายซะ
ตาย
จอบ
เฮ้ยไม่โดนแม่งเอ้ย
โอ้ยโดนระเบิด
ตาม ตาม
ไอ้เหี้ย
โอ้โหล่วงมาเลย โอ้ยตายใครมันมายิงวะเนี่ยน่าเกลียด
ตัวระเบิดมันบิน
มันบินอ๋อไอตัว พาโอ้โหมีสองตัวผมก็นึกว่ามีตัวเดียว
แม่งอ่อนกว่าเราไอ้กี้นี้อีกอะ
อะไรนะ
Nothing ventured,
มันอ่อนกว่าเราไอ้กี้เนี่ยพวกนั้นอะ
nothing gained.
รถแม่งไม่มาไอ้สัตว์
เออ10 วินะแล้ว Happy Meal เย่ เย่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ปุ้ม
Simple geometry.
ยิงแถมเฮ้ยโอเวอร์ทอมน่าเกลียด
อย่าให้ถึงอย่าให้ถึงอย่าให้ถึง
เอาตาย หมดแก๊ง ชิบหายแล้ว
อย่าให้ถึงโหตาย3คนว่ะมันถึงแน่เลยว่ะโอ้
เฮ้ยโอ้
ให้ถึงอย่าให้ถึงบุกไป
โห มันเล่นพาลายมันยิงโอ้ไม่
เหี้ยทัน4คน
ไอ้เค ไม่กูยิงแม่งเลยมันไส้ไม่โดนเนี่ยโดนตัวนึงเอาวะ อย่างน้อยก็ต้านเวลาไว้สักหน่อย เฮ้ยใหม่แล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้แม่งโอ้โหแม่งมีแต่ตัวระเบิด บ้า โอ้โหนี่มันนัดเล่นพาราหรือไงเนี่ย
Never surrender.
โอ้โหโคตรไกลเลย
ไออ่อน โง่กูเร็วกว่ามึงเยอะ
โอ้ใจเย็นพี่ <laughs> เดี๋ยวมันมาแล้วพี่มันมาแวว
Noose tight.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยแม่ง
ไอ้เหี้ยมันมี sniper ข้างหลังด้วย
โอ้ทีมมันทำไมมันดีจังทีมเราเล่นซ้ำด้วย น่าเกลียดมาก
Start over
มันก็ดีแหละแต่ โอ้โหเปลี่ยนเป็นลิงคนหนึ่งแล้วจะผ่านไหมวะเนี่ยโอ้โหมันจะยึดได้อีกแล้ว
สองคนคิวไม่ได้เลย
โอ้โหมันยิงมาเลย
The wolf marks his prey.
มันเล่นดีจริง
อุ้ยโอ้โหมันไล่มาเลยโอ้โหแม่งตัวแทงสู้ไม่ได้ จอร์ด มีตัวอะไรปรับเปลี่ยนการแผนการเล่นได้บ้างไหม
เราไม่เล่นตั้งป้อมกันเองอะเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
ไม่ก็ตัวตั้งป้อมไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับเอาเปลี่ยนตัวระเบิดให้น่าจะป่วนได้บ้าง เฮ้ยใครมายิงอยู่วะเนี่ย ฐานรั่ว
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งโคตรโง่มาแอบอะไรตรงนี้ไม่รู้อ่ะเขาไปสู้กันตรงโน้นทีมเรา
โอ้ยโอ้โนไม่มีใครช่วยเลย โอ้โหแม่ง โอ้ ทำไมเพื่อนมันมาจากทางไหนข้างหนาเนี่ย โอ้เป็นอะไรที่โหดร้ายทารุณมากครับ โอ้โห sniper เล่นอย่างสบายใจ น่าจะเป็น Dark Age ยุคมืดของเรา
หมอทียิงเดฟไว้
<laughs>
ต้องไปดักตรงจังหวะขึ้นเนี่ยต้องดักให้ได้
เหรอฮะ
อย่าให้มันขึ้นมาได้
ตาย
คือแบบพี่แม่งเข้าไปบู๊คนเดียวตลอดแม่งไม่
ตายไอ้น้อง
อย่าให้มันมาถึงรถต้องพยายามไล่ก่อน
เฮ้ยอีกแล้ว พารา เลือดก่อนเด้อ
1 นาทียื้อ
อ้าแม่งเอ้ยเจ้าเลือดแม่งยิงก่อนอีก ทีมเราไปไหนกันหมด โอ้โหเล็งผมสบายใจเลย โดนกับดักเว้ย ไอ้น้อง มันอยู่กันเยอะไหมพี่
เยอะ
เอ้า อะไรวะกดไม่ทัน
มันไล่พี่อ่ะ
โอ้ยมันมาจากไหนโอ้โห พาราเซตามอนอีกแล้ว โอ้ มันอยู่มันขึ้นมาข้างบนยิงเล่นเลย
สองตัว
โอ้โห
ดันมาจะชนะแล้ว
ทำไมอนาจใจ มันจะนะอีกแล้วเราต้องต้านไว้แล้วลิงไปไหน โอ้โดนยิงตายเลยไม่ทันเดินเล่น โอ้พ่ายได้ไงวะเนี่ยยัง ไม่ยอม ตัวแทงเราหายไปไหนหมดโอ้โห ไรเฟิล ไม่จริงเร็วเร็วเร็วสู้หนึ่ง หนึ่งวิ ยังแค่ว่าทำอีก
ตายไม่ต้องกลัว
เอามายิงตูตาย
โอ้ยเชี่ยโดนมังกร
เยเค เยเค นะ <laughs> อีแม่งวัดกันหนึ่ง ไม่ถึง1 เมตร
Play of the game.
นะได้ไงวะเนี่ย
ว่า ulti สวยๆแน่เลย ดูทรงแล้วน่าจะ ulti สวยเนี่ยว่าแล้ว
โอ้โห ไม่น่ารอเลย โอ้โห มีแถม
เห็นป่ะพี่บอกแล้วโหดจะตาย
ไม่คือมันโหดเนี่ยถ้าแบบอันติแล้วก็ไปปานั้นใส่
กดให้พี่เลย
ได้ครับได้ครับเราอยู่กัน2 คนเนี่ย <laughs> โอ้โหถ้ามาออทีมนี่เรียบร้อยฮะ
เห็นป่ะพี่บอกแล้วพี่ต้องได้ขึ้น หนึ่งในมี
ได้ได้
12 คนนะพี่ได้ขึ้นอยู่แล้วล่ะ
โอ้โหโอ้ได้ EP โคตรเยอะเลย
เฮ้ย โอ้ได้2กล่องเลย
First win of the day โอ้โหเวรกรรม วันไม่รุ่งเลยด่านนี้
อุ้ยด่านนี้พี่ชอบ ด่านนี้มัน
โอ้ยด่านนี้ไม่ค่อยชอบ <laughs> อ๋อมัน
อยู่เชื่อ
สงสัยต้องครบสูตรถึงจะเล่นดีขึ้น เล่นอะไรดีทำไมโอ้โหทีมเรา โหพี่ขึ้นเวล3เลยทีเดียวฮะ
No tank damage 2 defense 1แทงมาแล้วครบแล้ว โอะมาตั้งป้อม
เอาอะไรตัวอะไรฮะ
Engineer
เอาจริงดิเอาได้ได้
ตั้งป้อมบนรถอะแล้วก็แบบรถแม่งจะยิง
โอเคได้ฮะ
จนกลายเป็นรถเราก็แค่ดัน
Build 'em up,
ที่เล่น ประจำ
break 'em down.
ตอนนี้ไม่ใช่เส้นทางของเราเราตัวหลอยต้องไปข้างๆ
แล้วมันมาแล้วเดี๋ยว ดูดิมันจะโผล่มาไหม ตั้งป้อมในฐานก่อนได้ไหม <laughs>
Oh, such potential!
Attack commences in 30 seconds.
Now that's more like it!
มันอยู่ไหนวะฮัลโหลอะไร
Move the payload!
มันอยู่ไหนกันเนี่ย
4, 3, 2, 1.
ไปเลยแท้ง เปิดแท้งทำอะไรอ่ะโอ้โห
Escort the payload.
Let's move this hunk of junk.
ตั้งไงพี่ขึ้นไม่ ได้เลยซ้ำ
คิว2โอ้โหมันมีป้อมข้างบน
I foresee great things for you.
โอ้ย จะตั้ง
ที่คิวไป2ตัวแล้ว
Turret deployed.
มีป้อมอยู่จ้ะ
โอ้ โอ้ไม่จริง
วิ่งขึ้นไประวังป้อมด้านบนนะมันมีป้อมด้านบน โอ้ได้ตั้งป้อมบนรถปะ
ตั้งไม่ทันครับมันยิง ไปแล้วเว้ยมันมามันไม่อยู่แล้ว
I foresee great things for you.
อยู่หลังไอ้ยักษ์นี่แหละ
ไปแล้วเด้อ
Just look at you.
ช่วยดันช่วยดัน
อาจจะเล่นตีท้ายครัวก็ได้ดูข้างหลังได้
รถไม่มายืนกับรถไม่ซ่อมป้อมวะ
I foresee great things.
โอ้ยโอ้ย
Turret deployed.
เออ เออ เออเวลขึ้นไปแล้ว อ้าวทีมงานหายฮะ
ทีมงานอะไรพี่ข้าไงไปฆ่ายักษ์ไง
I can always use more. Armor, come get it.
ใจเย็นพ่อ หนุ่ม โอ้มาอยู่กับรถเลย
ไม่เดี๋ยวผมโดนยิงไม่มีใครมากันโล่ให้เลย อ้าวนั่นไงนอนเลยเป็นไงล่ะ
sniper เหรอ
โดนเอาเกิดครับเกิดเขาเรียกว่าเกิดใหม่
Back to work. Get this moving.
ตายหนู
I'm so proud.
แม่งเอาไปเลยโอ้ยตาย แล้วป้อมระเบิดไหมน่ะ โอ้โห มันใช้อันติยิง เฮ้ยป้อมไม่พังทีใช่ไหมพี่โอม
There's work to
ป้อมพังยังเนี่ย
อะไรนะใช้ ulti แล้วทุบรถมันจะเอ้ย
ใช่ แล้วมันป้อม
ทุบป้อมมันจะใหญ่ขึ้นเห็นป่ะเรา
แล้วป้อมมันพังยัง
ขั้น3
ยังใช่ไหม
ป้อมจะเป็นขั้น 3เวลาโอเก็บเกาะอ่ะโอโยนเกาะมาด้วยเพื่อนจะเก็บได้
โอเคยังไม่พังที ได้ เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนหนอ
The payload has reached the checkpoint.
เอาไปเกาะ
Armor here.
อ้อไป
Come get your armor.
แจก ซ่อม
Don't worry, I'll patch you up.
ซ่อม ซ่อม
Moving the payload.
โอเคไปแล้วเว้ย
ที่อยู่ข้างล่างพวกมันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
มันลงมาพี่ก็หลอย
บอกใครวะเล่นกันสองคน <laughs>
Double kill.
โอ้ยรถโหดโคตรโหดเลย
พี่คุ้มกันเอง
The payload is approaching its destination.
ไปละ
Turret's being destroyed!
เอ้า
Shots
โอ้โหไม่ทันได้สร้าง โอ้โหมันเล่นผมคนแรกเลย
โอ้โหโดนตรงหน้าเลยวะ
โอ้ยโดนตุ๋ยมันซุ่มยิงกันอยู่
ไม่ต้องกลัวเหลือเวลาตั้ง5 นาทีนำมา
ได้อยู่ได้อยู่
แต่พี่ฆ่า5 ตัวให้ดูปะ
โอ้ยอย่าเลยฮะเอาเลยก็ได้ <laughs> นี่โอ้โหมันเดินหลบเปาะหลบเกาะได้ไงเนี่ยฮะซาให้
โยนให้พี่บ้างดิ
ไหนพี่อยู่ไหนเอาหน้าแล้ว เป็นไงล่ะสิวเลย
นินจา2 ตัวเลย
แอบตุยผมแน่
กูว่าอันติมังกร ปล่อยไปโดนทุกคน
ติ๋วเห็นไหมตุยผม
เนี่ยแล้ว
แม่งยิงเปิดเลยยิงผมเปิดอ่ะ
โอ้โหตาย3
พี่เค เฮ้ยโป๊ะเลยฮะคนนี้
นี่ พี่เลย
อ้าว
นี่คนเขาต้องกดให้พี่กัน ดูสเต็ปแล้วนินจาโหดสัตว์เห็นไหมบอกแล้วไม่ใช่พี่นี่ว่ะ
ไหน ไหนพี่ไม่ใช่นี่นินจามันตัวอื่นไม่อ่ะแล้วกัน ละโอ้ไม่แรงเวลอัพแล้วเย้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้กล่องมาหนึ่งกล่อง พี่เปิดยัง
เฮ้ยไม่เปิดหรอกเดี๋ยวค่อยเปิดตอนเลิก defense นะไม่เล่นแล้วนินจาเหี้ย
เฮ้ย
ต่อไป
จบแบบนี้แล้วอ๋อ
เราเด็ด พี่เน้น